สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกลับมาพบกับวงศ์ตะวันเทคโนโลยีอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฤดูหนาวนะครับเพิ่งจะเข้ามาได้อาทิตย์เดียวนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้งาน บริการเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะนะครับ เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับซึ่ง ความจริงแล้วถ้าเป็นงานนอกได้ก็ดีเนาะแต่บังเอิญว่าวันนี้เป็นงานของตัวเองงานของตัวเองก็ซ่อมฟรีวนไปครับขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับตาม ถือว่าเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนๆเลยเนาะอ๋อไหนๆก็มาทางเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ย มันดีไหมยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้มันดีไหมนะครับ สิบปีแล้วครับ เนาะถ้าจะบอกว่าของดีทำไมต้องเสียมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับของมันต้องมีเสียเนาะนะครับสิบปีแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับอ่ะเบื้องต้นนะครับเปิดเปิดแล้วนะครับเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำไฟไม่เข้าเห็นไหมครับไฟไม่เข้าไฟไม่ติดนะครับ โอเคปิดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นแอดมินได้ทำการ ถอดแล้วล่ะตอนนี้ประกอบให้มันประกอบฝาเรียบร้อยนะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ safety first ครับ safety first ต้อง โยกเบรกเกอร์ลงไฟก็จะไม่เข้านะครับ เบื้องต้นแอดมินได้ตรวจสอบนะครับไฟเข้าปึ๊บผ่านโอเอ้ยผ่านฟิวเทอร์โมฟิวนะครับฟิวไม่ขาดนะครับ micro switch ไม่มีปัญหานะครับ เหลืออะไรอ่ะ ไฟเข้าผ่านฟิว ฟิวผ่านสวิตช์สวิตช์ผ่านวงจรนี่ไงครับวงจรแล้วก็มีหลอดไฟเนาะอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ โยกเบรกเกอร์ โยกเบรกเกอร์นะครับ เมื่อเปิดน้ำนะครับสวิตช์ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นนะครับ อ่ะหนึ่งสองสาม นะครับ นั่นหมายถึงว่าไฟเตรียมตัวเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ และ panel หน้าด้านหน้าของ นี่ครับมีสวิตช์ปิดเปิดเนาะนะครับอันดับแรกนะครับแอดมินจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างที่เคยใช้นะครับ แทนแทนแทนเนาะสำหรับคนที่มีทักษะช่างเท่านั้นนะครับใครใครไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าอย่านะครับอันตรายถึงชีวิตนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเปิดน้ำเปิดไฟแล้วนะครับเปิดไฟเปิดน้ำ สวิตช์ทำงานนะครับสวิตช์ทำงานนี่ครับ เห็นไหมครับไฟติดเห็นไหม ไฟติดไหมครับ นี่ครับ ไฟติดหม้อก็ต้องต้มเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับสันนิษฐานได้ว่า ตัว อ่า variable แบบ B ห้าร้อย เค เจ๊งนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบวิธีการตรวจเช็คนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปตรวจดูวิธีตรวจเช็ค variable ตัวนี้ครับอ่าครับผมสำหรับ variable นะครับ variable ชนิด B นะครับชนิด B นะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนให้ให้ดูเนาะ variable นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ปึ๊บเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ นี่อย่างนี้เปล่า สามขาเนาะ หนึ่งหนึ่งขา สองขาสามขานะครับขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับ เรียกว่า variable นะครับ มีขนาดนะครับ ห้าร้อย เค นะครับ ตอนนี้มีความต้านทาน ห้าร้อย เค โอห์มเนาะ ห้าร้อย เค โอห์มนะครับ ซึ่งนะครับ variable จะสไลด์ไปสไลด์ซ้ายหรือสไลด์ขวาขึ้นอยู่กับที่เราหมุนนะครับหมุน หมุนซ้ายแน่ หมุนขวา หมุนขวาก็แสดงว่า ตัวนี้กับตัวนี้ความต้านทานลดลงเห็นไหม ถ้ามันเลื่อนไปทางขวานะครับความต้านทานจะลดลงเห็นไหม อันนี้ก็จะเริ่มช็อตตัวนี้นะครับ ตัวตัวที่สองก็จะห่างจากขาหนึ่งเนาะนะครับ เมื่อความต้านทานขาขาสองกับขาสามเหลือน้อยดังนั้นความต้านทานขาหนึ่งกับขาสองจะเยอะนะครับอ่ะพอเราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับเลื่อนมาทางซ้ายแสดงว่าลูกศรเนี่ยเราก็จะชี้มาทางซ้ายเห็นไหม ขาหนึ่งกับขาสองความต้านทานใกล้เคียงศูนย์นะครับส่วนขา สามกับขาสองเนี่ยความต้านทานจะสูงมากนะครับไฮไฮไปเลยครับไฮไม่รู้แหละไฮใกล้เคียงนี่ครับ ห้าร้อย เค นะครับวัดได้ ห้าร้อย เค นะครับ ขณะเดียวกันเห็นไหมครับพลิกมาด้านหลังครับป๊อกแป๊กครับป๊อกแป๊กก็คือสวิตช์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อเราปิดสวิตช์ปึ้ง ปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ปึ้งนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อวงจรเห็นไหมวิ่งไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ใช้ อาร์ คูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อาร์ คูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าคุณหนึ่งแตะๆเข้าไป อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะปิดก่อนนะครับปิดปุ๊บ ปิด มือเดียวเนาะปิดมือเดียวใช้งานได้มือเดียวเหมือนคนพิการยังไงก็ไม่รู้นะครับ อืม เหน็บไว้ พอเหน็บนะครับสีแดงจิ้มนี่ อีกขาเป็นสีดำนะครับอ่าดูนะครับ นะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นเดี๋ยวเราเปิดนะครับ เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับก็คือ on กับ off แค่นั้นเองนะครับสีดำจิ้มไปเลย ขั้วไม่ไม่สำคัญนะครับโอห์ม การตรวจสอบความต่อเนื่องนะครับคือใช้โอห์มมิเตอร์เนี่ย ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องถูกขั้วเนาะไม่ไม่เลือกขั้วนะครับ อ่ะโอเคแป๊กแล้วนะ เข็มกระดิกเห็นไหมเข็มกระดิกนะครับ อ่าเราปิดดู ปิด เข็มไม่กระดิกใช่ไหมอ่าดังนั้นไอ้ปุ่มป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยครับก็คือสวิตช์ปิดเปิดนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับสำหรับไฟเข้าวงจรนี้นะครับอย่างเมื่อสักครู่แอดมินเอาตัวนี้ไปจิ้มนะครับด้านล่างนะ อันเดียวกันเลยครับ ด้านล่างนะครับขั้วนี้กับขั้วนี้ขั้วนี้กับขั้วนี้ จิ้มปุ๊บปรากฏว่าไฟติดเห็นไหมปรากฏว่าไฟติดเนาะตอนนี้ตัดตัดไฟออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับความเข้าใจในเรื่อง variable หรือ ความต้านทานปรับค่าได้และมีสวิตช์ในตัวนี่นะครับก็ มีประโยชน์ในการซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่นค่ายนี้เนาะค่ายนี้ส่วนค่ายอื่นก็ก็ว่าตามกันไปเนาะแต่หลักการเบื้องต้นเนี่ย ต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่า เทอร์โมฟิวส์ สวิตช์ ถ้าดีทั้งหมดก็สันนิษฐานว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้เรื่องก็ได้เนาะนะครับและตัวสุดท้ายก็จะเป็น triac นะครับ ครับถ้าเช็คทุกอย่างโอเคแล้วเหลืออย่างเดียวนี่ครับ triac คือตัวที่ต้มหรือไม่ต้มน้ำนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยอ่า ครับขอขอบคุณนะครับที่ กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานเล็กๆนะครับ ในการทำคลิปมา อวดมาชมกันต่อไปตามที่ความ รู้ความสามารถของตัวเองนะครับ ขอขอบคุณที่กรุณาชมจนจนจบนะครับขอบคุณครับ